สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มีแบบฝึกหัดอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเราจะชมชื่นใจ น้องคนหนึ่งค่ะ เห็นน้องคนนี้นะคะ อยู่ที่ทำงานของเราค่ะ และเขากำลังนั่งดื่มน้ำอยู่นะคะ ถ้าเราสื่อสารแบบที่ไม่ได้คิดและเราเป็นคนชอบตำหนิ เราก็อาจจะ ไปบอกว่า เอ้ย มัวแต่ไถลอยู่นั่นน่ะ งานเสร็จหรือยัง ทำไมไม่ตั้งใจทำงาน อันนี้ก็จะเขาก็จะรู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้นประโยคแรกที่เราเห็นภาพนี้ค่ะ เห็นภาพน้องคนหนึ่งกำลังนั่งทำงานอยู่ แล้วก็เหมือนกับอาจจะแบบเหมือนเป็นช่วงเวลาพักแล้วก็ดื่มน้ำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะบอกว่า โอ้น้องขอบคุณมากเลยพี่เห็นน้องดื่มน้ำแล้วเนี่ย น้องเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ ทำให้พี่อ่ะจะต้องไปดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้นเลย น้องดูแลสุขภาพได้ดีมากเลยนะ ขอบคุณที่เตือนพี่ทางอ้อมเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เราก็จะพูดถึงเรื่องงานอะไรก็ว่าไป เขาจะรู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกันจากคำพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเราคิดลบกับเขาแล้วเราพูดออกมา มันจะเหมือนเสียดสีทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดบวกแล้วก็ต้องรู้สึกชื่นชม กับการกระทำของเขาจริงๆว่าพอเห็นเขาดื่มน้ำเราจะรู้สึกเลยว่า เออจริงวันนี้เรายังดื่มน้ำน้อย น้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่มากๆเลย ถ้าเราคิดบวก เราก็จะพูดกับเขาทางบวก และเนี่ยแหละมันจะทำให้เรา ชมชื่นใจอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ง่ายๆนะคะ เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เห็นภาพอะไรก็แล้วแต่คิดบวกก่อนนะคะ แล้วก็พูด แต่ถ้าเราเห็นภาพใดก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วเรามาถึงใส่ความเป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นห่วงงานนะคะ หรือว่าใส่ความห่วงใยใส่ความหวังดี โดยลืมว่าคำพูดเราอาจจะตำหนิคนต้องหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองว่าเราพูดเพื่ออะไร ถ้าพูดให้เขาชื่นใจต้องเห็นเขาสิ่งแรก หาอะไรชมได้ชมไปก่อนเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูอ้อลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ มีคำถามก็ inbox หาครูอ้อได้นะคะ สวัสดีค่ะ